เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับ
ผมเปิดราคาตอนนี้ขอ1 ล้านบาทครับ
อ๋อ ขอ1 ล้านบาท
ครับ
ก็โจนี่แพงสุดเลยนะตั้งแต่พี่ทำสัมภาษณ์มาเนี่ย
ใช่ครับ
ซื้อพระเก๊แพงสุดเลยนะ
ถูกครับเพราะเราคิดว่าแท้
โอ้
ครับ
สมเด็จพิมพ์อะไรครับ
เป็นพิมพ์เจดีย์ครับ
พิมพ์เจดี ครับตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่อบจ.สิงห์บุรีนะฮะผมอยู่ที่นี่เนี่ย3 วันนะฮะคือศุกร์เสาร์อาทิตย์นะพอต้องว่าดูแลความเรียบร้อยนะครับ ก็วันนี้ก็เริ่มมี แผงพระพี่น้องพระเครื่องนะเริ่มทยอยมาวางกันแล้วเห็นแวบๆนะนั่งคุยโทรศัพท์อยู่นะฮะ อาจารย์โจระยองนะครับผม ปุ๊กเลยผมจะได้คุยกับเบอร์ใหญ่นะครับ เซียนดังแห่งจังหวัดระยองครับผมเดี๋ยวเราไปคุยกับเขากันครับผม สวัสดีครับโจครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมก็โอ้โหวันนี้ผมโชคดีเลยได้เจอเบอร์ใหญ่
โอ้
<laughs> ได้เจอเบอร์ใหญ่หลายๆคนเลย
ยยังไม่ ครับ
<laughs> นะฮะ ตั้งใจมางานประกวดสิงห์บุรีเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ
เดินทางมาจากไหนครับโจครับ
เดินทางมาจากกรุงเทพครับ
อ๋อ บ้านอยู่ตอนนี้อยู่กรุงเทพเหรอฮะหรือว่า
ไม่ครับพอดีขึ้นมาทำธุระที่กรุงเทพครับอยู่ระยองครับ
อ๋อครับผมอ๋อก็ฉายาโจระยองเนาะ
ครับ ครับ
<laughs> ครับผม โจครับเล่นพามากี่ปีแล้วครับผม
เล่นพระมา20 กว่าปีครับ
โอ้เรียกว่าเข้าวงการตั้งแต่หนุ่มๆเลยครับผม
ครับอายุ 10 กว่าๆครับ
โอ้โหแสดงว่า
ครับ
เก่งหลายอย่างหลายด้านเลยสิฮะ
อืม
ถนัดสายไหนเป็นพิเศษครับโจครับ
ถนัดที่ถนัดเป็นพิเศษถ่ายระยองครับ
พวกปู่ทิมอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วก็เห็นว่าโจนี่ นั่งเป็นกรรมการตัดสินพระด้วย
ใช่ครับช่วยพี่เขาหลายงานครับ
อ๋อครับผม ก็ตามคอนเทนต์หลักของเรานะ
ครับ
ชวนมาคุยนี่คืออยากล้วงลึก <laughs> เล่นพามา20
ครับ
กว่าปีเนี่ย มีฟุกมีท่วมบ่อยไหมฮะโจครับผม
มีครับแต่ก็ไม่ค่อยบ่อยครับแต่ก็เคยมีครับ
นะฮะเอาแล้วว่าไอ้ช็อตที่ว่าช็อตใหญ่ๆประทับใจเลยครับโจ
ครับ ที่ว่าประทับใจเลยคือได้วัดระฆังมาครับ
โอ้โหวัดระฆังยักษ์สมเด็จ
ครับ
อันนี้FC กรี๊ดอีกแล้ว
ครับ
<laughs> เวลามีคลิปที่บอกเกี่ยวกับสมเด็จอย่างนั้นโอ้โห FC บอกว่าชอบดูมากนะฮะเกี่ยวกับการฟุกสมเด็จอะสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ไหนครับผม
ครับ พิมพ์เจดีย์ครับ
สมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์โอ้โหเดี๋ยวถามก่อนซื้อมาเท่าไหร่
ครับ ตอนนั้นผมซื้อมาในราคาแค่400 บาท
400 บาทนะฮะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะฮะอย่าเพิ่งนะฮะว่าอย่าเพิ่งบอกว่าขายไปเท่าไหร่
ครับ
<laughs> อันนี้ลุ้นก่อน ซื้อมาจากไหนครับสมเด็จพิมพ์เจดีย์องค์นี้
ซื้อมาจากแผงที่อรัญประเทศครับซื้อแผง
ได้มาจากอรัญประเทศ
ใช่ครับ
แผงพระแบบว่าชาวบ้านทั่วไปใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นตลาดนัดพระไม่รู้ยังไง
ใช่ครับคือเป็นตลาดเขาวางกันธรรมดาครับประจำอำเภอครับครับ
อ๋อ เราก็ไปนัดพระเครื่องอย่างเงี้ยฮะ
ครับใช่ครับ
แล้วก็ไปเจอนะฮะ
ครับ
เขาเปิดมาเท่าไหร่ครับสมเด็จตรงนี้
ตอนนั้นเขาเปิดมาแค่500ต่อ400ครับ
โอ้โหต่อหมิ่นมาก
ครับ
<laughs> เปิด500ต่อ400โดนเลยนะฮะครับผม
ถูก ถูกครับ
อยู่ในมือเรากี่วันครับถึงได้ออก
อยู่ในมือผมแค่2 วันครับ
โอ้โห ขายไปเท่าไหร่ครับโจครับ
ขายไป700,000ครับ
700,000 บาท
ครับ
ซื้อ400ขาย700,000
หลายหลายปีแล้วครับตอนนั้นหลายปีแล้วเริ่มเล่นไม่นานเองครับ
กรี๊ดอีกแล้ว โอ้โห อึ้งอีกแล้วนะฮะช็อตใหญ่เลยนะฮะ แว็บแรกเนี่ยฮะเห็นพระสมเด็จองค์เนี้ย คิดว่าแท้เลยใช่ไหม
ตามธรรมดาของคนเล่นพระนะครับอ่านตำรามา ก็เราก็จะศึกษาตามตำราพอเราเจอปุ๊บ ความที่เราคิดแบบคือแท้มากมากว่าครึ่งละ ครับความชอบแล้วก็มี ท่านอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิหลายๆคนที่เล่นก่อนเรา
ครับ
เขาก็ดูว่าแท้ขอซื้อต่อ
อ๋อ
ทีนี้พออาจารย์เหล่านั้นขอซื้อต่อเราเริ่มมีกำลังใจ
อ๋อ
ผมก็เลยขึ้นมาขายที่กรุงเทพ
คืออารมณ์ตอนนั้นเขาขอซื้อต่อแต่ก็ยังไม่ได้ราคาที่เราพอใจ
ใช่ครับใช่ครับก็คือว่าเขาดูแท้แสดงว่าราคาต้องมากกว่านั้น
ครับผม ใช่ใช่ฮะ
ครับ
ขายไป700,000
ครับ
ขายให้ลูกค้าที่ไหนครับผม
ขายให้กับ ท่าพระจันทร์ครับ
โอ้ เบอร์ใหญ่นะ
ครับ
ระดับนี้นะ
ครับ
ไม่ 100% เขาไม่ซื้อนะฮะครับผม
ครับ
เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับ
ผมเปิดราคาตอนนั้นขอ1 ล้านบาทครับ
อ๋อ ขอ1 ล้านบาท
ครับ
ก็ถือว่าไม่แรงนะเราเปิดไปนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วเขาต่อมาเท่าไหร่
ออกมา700,000ครับ
700,000เราก็โอเคเลย
ถูกครับ
นะฮะ สุดยอดนะฮะ ย้อนไปสักกี่ปีครับเนี่ยตอนนั้นนะฮะ
ย้อนกลับไปเกือบประมาณ15 ปีครับ15 ปีที่แล้ว
15 ปีเรียกว่า ยังเล่นพระไม่ได้ไม่กี่ปี
ครับใช่ครับ
นะฮะ แล้วก็โอ้โหเล่นพระไม่กี่ปีแล้ว
เอ้ยน่าจะเกินครับน่าจะเกิน15 ปีเพราะตอนนั้นมันปีพศ39 38 39เกินครับเกิน
แล้วทำยังไงถึงไปเจอที่อรัญญประเทศเพราะว่าเราก็เดินสายอย่างนี้แหละใช่ไหมฮะโจครับ
ครับคือจริงๆผมเป็นบ้านอยู่ที่อรัญญประเทศครับแล้วก็ผมจะต้องไปที่สนามพระทุกวัน
อ๋อ อ๋อ
มีคนมาวางขายครับ
อ๋อตอนนั้นเราก็อยู่อรัญอยู่แล้วนะฮะเราไม่ได้มาอยู่ที่ระยองนะครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับผม โอเคมีสักช็อตไหมช็อตท่วมประทับใจครับโจครับ
ท่วมประทับใจก็คือได้หลวงปู่ทิมครับ
หลวงปู่ทิม
ครับ
ซื้อมาเท่าไหร่
ซื้อมาตอนนั้นมาแค่2,000 บาทครับ
เป็นรุ่นไหนฮะหลวงปู่ทิมอะครับเป็น
เป็นผงพายกุมารใหญ่ครับ
ผงพายใหญ่หลวงปู่ทิมผงพายใหญ่
ครับ ครับ
ซื้อมา 2,000 ซื้อฟุกเลย 2,000 เนี่ยฮะ
ใช่ครับ
ได้จากไหนฮะเนี่ย
ได้มาจากที่ นครราชสีมาครับโคราช
ได้มาจากนครราชสีมา เขาเปิดมาเท่าไหร่ครับผม
เปิดมาตอนนั้นผมไม่แน่ใจว่า2,500หรือ2,800ต่อได้2,000ครับ
ปั๊บเขาให้เลย
ครับ
ในตลาดพระเราธรรมดาอีกแล้วตลาดพระเราเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
เราสายตรงอยู่แล้วนะฮะเห็นนี่แบบขนลุกเลยไหมเปิดราคานี้
คือเราตอนนั้นยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ
อืม
แต่เรามีพี่เลี้ยงที่สอนไว้ครับ
ใจคือมั่นใจไหมว่าเปิดมาราคานี้แล้วเราดูเนี่ยกล้าต่อ 2,000 เนี่ย
ผมมั่นใจครับ
มั่นใจว่าแท้แน่ๆ
ใช่ครับ
ครับผม เอามาออกได้เท่าไหร่ครับเอามาขายต่อได้เท่าไหร่ครับโจ
เอามาขายที่250,000ที่ระยองครับ
เรียกว่า ตั๋วแลกเงินเลย
ใช่ครับ
<laughs> ได้ปุ๊บวิ่งกลับมาระยองปั๊บเลย
ใช่ครับ
<laughs> สบายแล้วนะฮะ
ครับ
ครับโอ้โหสุดยอดนะฮะน้องโจระยองนะฮะ อิจฉานะฟังแล้วนะฮะ
ครับ
ชีวิตนี้อยากท่วมแบบนี้บ้างนะฮะผมสัมภาษณ์ใครนี่ท่วมทุกคนนะฮะตัวผมนี่แบบตกควายตลอดนะฮะ
ครับ
<laughs> ครับช็อตท่วมมีไปแล้ว เอาช็อตโดนพระเก๋มั่ง
อ่าครับ
มีไหมครับโจเอาแบบว่าโดนแบบเฮ้ย ไม่น่าเลยกูอะไรอย่างเงี้ย
มี บ่อยครั้งครับบ่อยครั้ง
เอาแบบว่าช็อตที่จำเลยเอามากที่สุดแพงที่สุดนะครับโจครับ
แพงที่สุดเลยก็โดนที่สมเด็จอีกครับ
สมเด็จ
ใช่ครับ
โอ้โห ซื้อเท่าไหร่ฮะนะ
ตอนนั้นผมซื้อมา300,000
โอ้โห โจนี่แพงสุดเลยนะตั้งแต่พี่ทำสัมภาษณ์มาเนี่ย
ใช่ครับ
ซื้อพระเก๊แพงสุดเลยนะ
ถูกครับเพราะเราคิดว่าแท้
โอ้
ครับ
สมเด็จพิมพ์อะไรครับ
เป็นพิมพ์เจดีย์อีกครับ
พิมพ์เจดีย์
ใช่ครับเป็นพิมพ์ทรงที่เหมือนกับที่ผมขายไปที่ผมฟุกครั้งนั้น
โอ้โห
ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนานยังฮะโดน 300,000 เนี่ย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมา2 ปีแล้วครับ
ก็ไม่นานนี่ฮะ
ใช่ครับ
โอ้โห 300,000
ครับ
พระองค์นี้อยู่ไหม
พระองค์นี้ไม่อยู่แล้วครับ
ก็ยังออกตัวได้ใช่ไหม
ไม่ได้ออกตัวนะครับคือมีคนมาขอแลกไป
อ๋อ
ชอบของเราพอรู้ว่าไม่ใช่แล้วการที่ไปขายมันเราไม่นั่นนะนอกจากคนที่เขาจะชอบ เขามาขอแล้วก็ไป
อ๋อ คือเราก็ไม่คิดจะออกต่อแล้วฮะ
ใช่ครับ
พอเราโดนมา 300,000 โอ้โห
ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหนครับเนี่ยสดๆร้อนๆเลย2 ปีเนี่ยโจครับ
เกิดขึ้นจากบ้านเจ้านายตัวเองครับขอไม่เอ่ยชื่อครับ
อ้าว
ครับ
โอเคโอเคเขาเปิดมาเท่าไหร่เราถึงซื้อถึง 300,000 นะครับโจ
ตอนนั้นคือว่าเขาแบ่งให้ในราคานี้เลย
อ๋อคือ 300,000 ก็แล้วเราก็มั่นใจว่าแท้
ครับ มั่นใจว่าแท้ครับ
300,000 ก็ไม่แพงมีกินแน่นอน
ใช่ครับเจ้าของก็มั่นใจว่าแท้
โอ้โห นะฮะตอนนี้เจ้าของจริงๆก็ยังไม่รู้ตัวใช่ไหมว่าพระองค์นี้เก๊รู้ไหม
น่าจะรู้แล้วครับผมก็ไม่ได้นั่นท่านเดียวว่าตอนนี้ท่านเสียไปแล้วด้วย
อ๋อท่านเสียไปแล้วนะครับผม
ครับ
300,000 เจ็บปวดเลยฮะ
ครับ
<laughs> ในชีวิตนี้ผมโดนหลักพันนี่ผมก็ เหนื่อยเลยนะ
ครับ
<laughs> โชว์โดน 300,000 นะฮะ
ครับ
อ่ะมาถึงอีกช็อตหนึ่งช็อตที่3 เคยตกควายไหมครับโจครับ
บ่อยครับบ่อย
แบบ เอาแบบว่าช็อตที่แบบเฮ้ยใหญ่ๆแล้วแบบเฮ้ยเราไม่น่าเลยพลาดไปได้ยังไงนะฮะ
ครับ
มีไหมฮะ
มีหลายหลายหลายช็อตเลยครับโดยเฉพาะที่พระที่เราไม่รู้ ซึ่งเราสืบราคาเราไม่รู้ราคาณปัจจุบัน ครับ
ยกตัวอย่างสักองค์นึงมีไอ้ที่ว่าเราพอจำได้ครับ
อย่างที่ว่าผมจำได้ที่ตกควายเลยก็คือ สิงห์หลวงพ่อเดิม
สิงห์หลวงพ่อเดิม
ใช่ครับ ซึ่งตีแล้วผมตีไปแค่ว่าเป็นประมาณไม่น่าถึงหลวงพ่อเดิม
อ๋อเราดูว่าเป็นไม่ถึงยุคพ่อเดิมนะฮะ
ใช่ครับ
เป็นยุคหลวงพ่อกงพ่อกันอะไรแต่ก็ดูแท้แล้วนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ ขายไปแพงไหมครับโจครับ
ผมขายไป5,000 บาท
5,000 บาท เขาไปขายเท่าไหร่
คงจะหลายหมื่นได้ข่าวว่าหลายหมื่นครับ
โอ้
ครับ
นี่แหละฮะชีวิตเซียนพระนะฮะ มีฟุกมีท่วมมีโดนมีตกควายเนาะ
ใช่ครับ มันเป็นธรรมดาครับ
มันเป็นธรรมดาเนาะเราก็
ครับ
พวกเราก็แปลกนะพวกเราก็เข้าใจชีวิตกันนะเราก็ไม่ค่อยจะรู้สึกอะไรอ๋อเป็นธรรมดา
ครับ ครับ
ทุกคนต้องเจอหมด
ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดจริงๆครับวันนี้ผมโชคดีได้เจอแต่เรื่องสนุกๆนะ
ครับ ครับ
ของพี่น้องเรานะครับอ่ะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะขอชมพระในคอหน่อยครับโจครับผม
ครับได้ครับ
นะฮะขออนุญาตนะครับผม
ครับ
ของอะไรอยู่เอ่ยนะฮะ
ผงพายกุมารครับเสียนโตหลวงปู่ทิมครับ
โอ้โหเนี่ยฮะ นะจริงๆแล้วจู่ๆไปงั้นแหละแต่จริงๆดูไม่เป็น
ครับ
<laughs> ดูไม่เป็นจริงๆเอาล่ะองค์นี้อย่าบอกนะว่าได้ฟุกมา
ไม่ฟุกครับไม่ฟุก
<laughs> ซื้อมาแพงไหมครับเนี่ยองค์นี้บูชามาแพงไหม
ถามว่าแพงก็ไม่แพงอีกครับ
คือพระองค์นี้เล่นหากันแพงไหมฮะเนี่ย พระพิมพ์เนี้ยถ้าเกิดว่า
ณตอนนี้ราคาณปัจจุบันของเราตอนนี้ก็น่าจะหล่นมาอยู่ที่ประมาณไม่น่าจะนะ แล้วตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะถึงแสนกว่าๆไหม นะครับ
เรียกว่าพิมพ์อะไรนะพิมพ์เสียนโตนะครับผม
เสียนโตครับ ครับ
ขออนุญาตนะ ใกล้ๆนี่ฮะ FC นะครับผม
ครับ
ผงพายกุมารหลวงปู่ทิมพิมพ์ใหญ่เสียนโตแบบนั้นปะ
ครับพี่เสียนโตครับจะมีพิมพ์เสียนเล็กเสียนโต
พิมพ์เสียนโตเลย
ครับ
ครับผม
แล้วขุนแผนพิมพ์มันต่างครับ
ผมอาจจะพูดไม่ค่อยถูกนะครับ FC นะฮะเพราะว่าผมไม่มีประสบการณ์เลยเรื่องหลวงปู่ทิมนะฮะ โจระยองนะครับผม มีฟุกมีถูกมีท่วมนะฮะมีตกควายนะฮะผม นะฮะ ครับวันนี้ก็ได้ความสนุกสนานนะฮะเรียกว่าเจอกันโดยบังเอิญก็
ครับ
จู่โจมเลย
ครับยินดีครับ
<laughs> ก็ต้องขอบคุณน้องโจระยองมากครับผมพรุ่งนี้ก็ขอให้เฮงๆรวยๆท่วมๆนะครับโจครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับผม
ครับ ครับครับผมครับครับสวัสดีครับ